สวัสดีค่ะท่านผู้ชมคะขอต้อนรับเข้าสู่รายการ KKBS Dean's Talk ค่ะ รายการที่จะนำท่านผู้ชมไปพบกับข่าวสารกิจกรรมต่างๆ ของคณะบริหารธุรกิจและการบัญชีมหาวิทยาลัยขอนแก่น หรือ Khon Kaen Business School KKBS ค่ะ เราพบกันเป็นประจำทุกเดือนนะคะ วันนี้เราพบกันเป็นการให้ข่าวสารค่ะ ประจำเดือนมีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ค่ะ เรามีข่าวสารดีๆที่จะนำมาพบกับท่านผู้ชมนะคะค่ะพบกับดิฉันเช่นเคยค่ะ รองศาสตราจารย์ ดรเพ็ญศรี เจริญวานิช คณบดีคณะบริหารธุรกิจและการบัญชีค่ะ สำหรับเดือนมีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ค่ะ เรามีข่าวสารที่อยากจะนำมาให้ท่านผู้ชมได้รับทราบกันนะคะ ค่ะสำหรับกิจกรรมแรกนะคะ ที่จะนำเรียนท่านผู้ชมนะคะ ก็เป็นกิจกรรมที่เกี่ยวเนื่องกับโรงแรมบายาสิตา at KKU ค่ะ เป็นกิจกรรมการประกวดแผนการตลาดของโรงแรมนะคะ ในหัวข้อบายาสิตา at KKU Pride of KKU ค่ะ ซึ่งเราเป็นความภูมิใจนะคะที่เราได้มีส่วนร่วมและก็มีส่วนที่จะสนับสนุนให้โรงแรมของเราเป็นโรงแรมที่ได้รับการยอมรับและก็เป็นโรงแรมที่จะเป็นแหล่งเรียนรู้ของนักศึกษาและบุคลากรของมหาวิทยาลัยด้วยนะคะ ดังนั้นการจัดประกวดการทำแผนการตลาดในครั้งนี้ค่ะ จึงมีส่วนร่วมกับหลายๆฝ่ายนะคะ โดยมีแม่งานหลักที่สำคัญค่ะ ก็คือชุมนุม KKBS Next Gen Business Club ค่ะ ซึ่งเป็นชุมนุมที่จัดตั้งขึ้นโดยคณะบริหารธุรกิจและการบัญชี แต่เรามีนักศึกษาจากหลากหลายคณะค่ะ เข้ามามีส่วนร่วมและก็เป็นคณะกรรมการในชุมนุมนะคะ การจัดกิจกรรมในการจัดประกวดแข่งขันแผนการตลาดโดย KKBS Next Gen Business Club ในครั้งนี้นะคะ ก็มีหัวข้อที่สำคัญก็คือเรื่องของการวางแผนการตลาดค่ะ ซึ่งเรื่องของการตลาดเป็นเรื่องที่สำคัญนะคะ เราจะพยายามที่จะผลักดันให้นักศึกษาเราค่ะ ได้จุดประกายความคิดในการทำธุรกิจ สร้างคนรุ่นใหม่ที่มีความสามารถในการวางกลยุทธ์ทางด้านการตลาดนะคะ เพื่อนำไปสู่การปฏิบัติจริง ให้ธุรกิจนั้นได้เติบโตแล้วก็ได้รับการยอมรับอย่างมีประสิทธิภาพค่ะ การจัดประกวดก็ใช้เวลายาวนานทีเดียวนะคะ ก็มีหลายกลุ่มหลายทีมเข้ามามีส่วนร่วมค่ะ จากหลากหลายคณะ ซึ่งเป็นที่น่ายินดีมากๆนะคะ การจัดประกวดก็เรียบร้อยลงแล้ว แล้วก็มีหลายทีมที่ได้รับรางวัล ต้องแสดงความยินดีนะคะ เป็นอย่างยิ่งค่ะ กับคนรุ่นใหม่ค่ะ รางวัลชนะเลิศค่ะ เป็นรางวัลที่ได้รับเงิน ห้าพัน บาทค่ะ แล้วก็ได้รับ Gift Voucher ของห้องอาหาร The Red Brick ของโรงแรมบายาสิตาด้วยนะคะ มูลค่า สามพัน บาทค่ะ เป็นของทีม Interstellar ค่ะ ได้ยินว่าทีมนี้ไม่เบาเลยทีเดียวค่ะ กลยุทธ์การตลาดแพรวๆ และก็เป็นอะไรที่น่าทึ่งค่ะ ต้องขอชื่นชมยินดีแล้วก็ขอให้ประสบความสำเร็จนะคะ ในการเป็นนักการตลาดในอนาคตด้วยค่ะสำหรับทีมที่ได้รางวัลรองชนะเลิศอันดับหนึ่งนะคะ ค่ะ ชื่อทีมคือ Rookies ค่ะ โอ้ ชื่อทีมก็น่าสนใจเลยทีเดียวนะคะ ได้รับเงินรางวัล สี่พัน บาทค่ะ เป็นเงินสดนะคะ พร้อมกับ Gift Voucher เพื่อไปทานอาหารฟรีนะคะ ที่ร้านอาหาร The Red Brick ของโรงแรมบายาสิตา มูลค่า สองพัน บาทค่ะ ขอแสดงความยินดีกับ Rookies ค่ะ ขอให้ Rookies ไปเรื่อยๆนะคะ สุดยอดมากๆค่ะสำหรับรางวัลรองชนะเลิศอันดับสองนะคะ ชื่อทีมที่ได้รับรางวัลคือทีม โยโลค่ะ You Only Live Once นะคะ ชื่อเต็มนะคะ ชื่อย่อคือ โยโล ค่ะ ได้รับรางวัลเงินสดค่ะ จำนวน สามพัน บาทนะคะ พร้อม Gift Voucher เพื่อทานอาหารฟรีที่ร้านอาหาร The Red Brick ของโรงแรมบายาสิตา at KKU มูลค่า หนึ่งพันห้าร้อย บาทค่ะ ขอแสดงความยินดีนะคะ ได้ยินว่ารางวัลชนะเลิศอันดับหนึ่งกับอันดับสองเนี่ยคือคะแนนก็ไม่ค่อยห่างกันนะคะ สูสีกันมากเลยทีเดียวค่ะ แทบจะเรียกว่าโอ้โหการตัดสินนี่คือคณะกรรมการนี่คิดหนักมากๆนะคะ ส่วนรางวัลอื่นๆนะคะต้องเรียกว่าไอเดียของแต่ละทีมนี่คือบรรเจิดมากค่ะจำเป็นที่จะต้องมีรางวัล The Best Idea นะคะสำหรับทีมที่ได้รับรางวัลนี้ก็คือทีมไอ้ไอ้ขาตั้งจ้าแหมชื่อทีมนะคะ ชื่อทีมนี่วัยรุ่นมากๆเลยไอ้ไอ้ขอขาตั้งจ้านะคะ ไม่รู้ว่าขาตั้งจ้านี่คือยังไงนะคะ แต่ก็ได้รับรางวัล The Best Idea ไปแล้ว แม้แต่ชื่อนี่ก็ไอเดียดีมากๆค่ะ ก็รับ Gift Voucher ห้องอาหาร The Red Brick ไปมูลค่า สองพัน บาทนะคะ เพื่อไปทานอาหารฟรีนะคะ ไปทานแล้วจะติดใจนะคะ อาจจะจ่ายเกิน สองพัน บาทนะคะ ไอ้ไอ้ขาตั้งจ้านะคะ The best idea ค่ะ ยังมีทีมอื่นๆนะคะ ที่แม้ไม่ได้รางวัลแต่กรรมการก็ว้าวในไอเดียมากๆเลย เพราะฉะนั้นปีต่อๆไปค่ะ ถ้า KKBS Next Gen Business Club จัดประกวดแผนอีกนะคะ ก็อย่าลืมมาร่วมประกวดด้วยกันนะคะ เพราะว่าวันหนึ่งวันใดค่ะ ก็ชัยชนะหรือว่ารางวัลชนะเลิศก็จะเป็นของทุกท่านค่ะ ต้องขอบคุณนะคะสำหรับนักศึกษาและก็ผู้ที่มีส่วนร่วมค่ะ คณาจารย์ที่เป็นที่ปรึกษาให้กับนักศึกษามาร่วมประกวดในครั้งนี้ค่ะ ก็ขอให้ทุกทีมนะคะที่มีส่วนร่วมและก็ได้รับรางวัล ติดตามลองดูนะคะว่ากลยุทธ์การตลาดของบายาสิตาที่นักศึกษาช่วยกันคิดนั้นจะนำไปสู่การปฏิบัติจริงแล้วได้รับผลสำเร็จเป็นไปตามที่เราคาดหมายหรือไม่นะคะ ต้องขอบคุณทุกท่านที่มีส่วนร่วมค่ะ ไปที่กิจกรรมที่สองนะคะ ที่เกิดขึ้นในช่วงเดือนมีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ค่ะ เป็นกิจกรรมที่ดำเนินการโดยศูนย์พัฒนาความเป็นเลิศแห่งอาชีพนะคะ KKBS Career Excellence Center ค่ะ หรือชื่อย่อก็คือ KKBS ซี อี ซี ค่ะ ซึ่งศูนย์นี้นะคะเราจัดตั้งขึ้นมาเพื่อที่จะพัฒนาความสามารถของนักศึกษาเราค่ะ ให้มีความพร้อมในการไปประกอบอาชีพ มีความเป็นเลิศทางด้านการทำอาชีพต่างๆในอนาคตนะคะ เป็นการเตรียมความพร้อมเขาเรียกว่าเป็นการพัฒนาความสามารถและก็ทักษะนะคะที่เป็น soft skill ของนักศึกษาเราค่ะ ซึ่งเดือนมีนาคมนี้เราก็ได้รับเกียรติจากบริษัทต่างๆนะคะ มามีส่วนร่วมและก็มาแบ่งปันแลกเปลี่ยนประสบการณ์ให้ความรู้นะคะ ในหลายๆด้านในหลายๆทักษะค่ะ มีทั้งห้างสรรพสินค้าโลตัสนะคะ และก็มีทั้ง Alliance อยุธยานะคะ Alliance อยุธยาคืออะไร เดี๋ยวเล่าให้ฟังต่อไปนะคะ แล้วก็ที่สำคัญค่ะ มีอีกบริษัทหนึ่งที่มีชื่อเสียงก็คือเบทาโกรค่ะ ทีมผู้บริหารจากทั้งสามบริษัทค่ะ ก็มาให้ความรู้และก็มาเตรียมความพร้อมบัณฑิตเรานะคะ นักศึกษาเราให้เป็นบัณฑิตที่มีความพร้อมในอนาคตค่ะสำหรับโลตัสนะคะ ท่านที่มาก็คือคุณพลวัฒน์ถาวรนุรักษ์ค่ะ ท่านเป็นผู้จัดการฝ่ายสรรหาทรัพยากรบุคคลค่ะ นอกจากนั้นยังมีคุณชาญวิทย์บางออนนะคะ ซึ่งเป็นผู้จัดการฝ่ายสรรหาทรัพยากรบุคคลนะคะ พร้อมทีมวิทยากรผู้เชี่ยวชาญค่ะ มาร่วมแบ่งปันประสบการณ์ และก็แนะนำโอกาสในการทำงานและฝึกงานกับโลตัสค่ะ ใครที่กำลังจะจบนะคะ ก็เตรียมตัวไปทำงานกับโลตัส ถ้าชอบงานทางด้านค้าปลีกนะคะ ส่วนใครที่ยังไม่จบอยู่ปีหนึ่งปีสองปีสามก็เตรียมตัวไปฝึกงานนะคะ อันนี้ก็ทั้งคุณพลวัฒน์และคุณชาญวิทย์ก็มาให้ความรู้แล้วก็ให้เทคนิคค่ะในการที่จะเตรียมตัวแล้วก็ในการที่จะทำให้ตัวเองนั้นได้รับการคัดเลือกเข้าไปทำงานหรือคัดเลือกเข้าไปฝึกงานกับโลตัสนั่นเองนะคะ ต้องขอบพระคุณทุกท่านนะคะที่เป็นทีมงานของโลตัสค่ะที่เอื้อเฟื้อกับ KKBS ค่ะ ไปที่ Allianz อยุธยาประกันชีวิตจำกัดมหาชนค่ะ ซึ่งปัจจุบันนี้นะคะเรียกว่าธุรกิจที่เกี่ยวข้องกับการประกันภัยประกันชีวิตนั้นเป็นธุรกิจที่มีการเจริญเติบโต นะคะค่อนข้างจะสูงเลยทีเดียวเนื่องจากว่าชีวิตของพวกเรามันมีความเสี่ยงนะคะดังนั้นการที่เราทำประกันชีวิตการที่เราทำประกันภัยก็เป็นการช่วยทำให้ชีวิตนั้นลดความเสี่ยงลงไปได้นะคะและก็ทำให้เราเรียกว่าเป็นการออมอย่างหนึ่งเป็นการลงทุนอย่างหนึ่งด้วยนะคะดังนั้นเราก็ได้รับโอกาสค่ะจากบริษัท Allianz อยุธยาประกันชีวิตจำกัดมหาชนนะคะ ท่านก็ได้ส่งทีมงานนะคะซึ่งเป็นทีมงานที่มีความรู้ความสามารถนะคะมาให้ความรู้กับนักศึกษาเราค่ะผ่านทาง Virtual Training ค่ะเป็นการอบรมนะคะให้พวกเราได้รู้จัก ธุรกิจในเรื่องของการประกันชีวิตค่ะแล้วก็ในเรื่องของการที่ถ้าสนใจที่จะทำงาน ในธุรกิจนี้ในอนาคตนั้นจะต้องมีการเตรียมตัวอย่างไรเตรียมการอย่างไรนะคะอันนี้ก็ถือว่าเป็นประสบการณ์ที่ดีมากๆสำหรับนักศึกษาเราค่ะ ค่ะอีกบริษัทหนึ่งนะคะเป็นบริษัทที่พวกเรารู้จักดีนะคะใครที่ชอบทานหมูใครที่ชอบทานไก่นะคะใครที่ชอบทานเนื้อสัตว์แน่นอนที่สุดค่ะพวกเราต้องรู้จักเบทาโกรค่ะ เบทาโกรก็เป็นบริษัทที่เติบโตนะคะค่อนข้างจะมากเลยทีเดียวเป็นบริษัทที่ทำทางด้านปศุสัตว์ทางด้านเกษตรอุตสาหกรรมนะคะก็มีผู้ที่สนใจอยากจะทำงานทางด้านนี้ค่ะดังนั้นพวกเราก็ได้รับเกียรติจากเบทาโกค่ะมาจัดกิจกรรมรถโชว์ค่ะในหัวข้อ Grow Up to Work at Betago ค่ะ เติบโตไปกับการทำงานร่วมกับเบทาโกค่ะซึ่งเป็นการอบรมและก็เป็นการมาพบปะรถโชว์กับนักศึกษาเราผ่านทางออนไลน์ค่ะมีวัตถุประสงค์เพื่อแนะนำบริษัทเตรียมความพร้อมก่อนสำเร็จการศึกษานะคะแล้วก็แนะนำเทคนิคการสัมภาษณ์งานด้วยค่ะว่าสัมภาษณ์งานอย่างไรให้ได้งานนะคะและก็พร้อมแชร์โอกาสในการที่จะได้ทำงานร่วมกับเบทาโกค่ะได้รับเกียรติจากคุณภัสกรทองโกฏค่ะผู้จัดการฝ่ายทรัพยากรมนุษย์ภาคตะวันออกเฉียงเหนือตอนบนนะคะและก็วิทยากรอีกหลายท่านเลยค่ะจากแผนกทรัพยากรมนุษย์ค่ะมาร่วมแลกเปลี่ยนเรียนรู้ให้คำแนะนำนักศึกษาในการเตรียมพร้อมสู่โลกแห่งการทำงานในอนาคตค่ะนักศึกษาเราก็ได้รับเทคนิคได้รับวิธีการที่น่าสนใจและก็คงเป็นประโยชน์มากๆค่ะต้องขอบพระคุณไปยังทีมผู้บริหารของเบทาโกรนะคะค่ะนี่ก็คืออีกหนึ่งกิจกรรมที่จัดโดยศูนย์พัฒนาความเป็นเลิศแห่งอาชีพหรือศูนย์ KKBS ซี อี ซี ค่ะเพื่อพัฒนานักศึกษาเราให้มีความพร้อมในการประกอบอาชีพในอนาคตค่ะต้องขอบคุณนะคะทีมงานของศูนย์ ซี อี ซี และก็ของฝ่ายพัฒนานักศึกษาด้วยค่ะ ค่ะไปที่ข่าวสำคัญอีกข่าวหนึ่งนะคะ ค่ะเรา ทำการเปิดบ้านเรานะคะใครๆก็บอกว่าเอ๊ะ KKBS เนี่ยนะคะน่าเรียนจังเลยมีอะไรเรียนบ้างถ้าอยากมาเรียนส่งบุตรหลานมาเรียน KKBS มีอะไรให้เรียนมีหลักสูตรอะไรบ้างนะคะเราก็ทำการเปิดบ้านค่ะให้ทุกคนได้มีโอกาสเข้ามาเยี่ยมชมโดยเฉพาะน้องๆนักเรียนชั้นมัธยมศึกษาปีที่หกที่กำลังจะเข้าสู่รั้วมหาวิทยาลัยค่ะอาจจะอยากรู้ว่าเอ๊ะ เหมาะไหมที่จะมาเรียน KKBS KKBS มีหลักสูตรอะไรบ้างนะคะที่ตรงกับเขาหรือเปล่าหรือที่เขาชื่นชอบหรือเปล่าเป็นหลักสูตรที่ใช่เป็นหลักสูตรที่ชอบไหมนะคะเราก็ได้ทำการเปิดบ้านค่ะเพื่อให้เข้ามาสัมผัสนะคะแต่ด้วยสถานการณ์โควิด สิบเก้า ค่ะเราก็เลยเป็นการ เปิดบ้านออนไลน์นะคะปีนี้ก็ออนไลน์อีกแล้วปีที่แล้วก็ออนไลน์ค่ะหวังว่าปีหน้าเราจะได้เปิดบ้านจริงๆจังๆให้ทุกคนได้มาสัมผัสกับพวกเรานะคะค่ะ KKBS Open House สองพันยี่สิบสอง นะคะเรามีธีมของปีนี้ก็คือ KKBS Metaverse ค่ะซึ่งตื่นตาตื่นใจไปกับ การจำลองโลกเสมือนจริงนะคะและก็มีกิจกรรมมากมายค่ะนักเรียนมัธยมก็จะได้ค้นหาข้อมูลค่ะเพื่อประกอบการตัดสินใจว่าการมาเรียนต่อ KKBS นั้นเหมาะหรือไม่อย่างไรและ เรียนสาขาอะไรดีเรียนหลักสูตรอะไรดีนะคะเรามีการบรรยายพิเศษในหัวข้อ Envision the Future with KKBS ค่ะเรียน KKBS ดีอย่างไร ทุนการศึกษาสิทธิประโยชน์ของนักศึกษามีอะไรบ้างนะคะ ท่านรองคณบดีฝ่ายพัฒนาศึกษาและภาพลักษณ์องค์กรนะคะท่านอาจารย์นเรศราภาลุสุขก็ได้มาเล่าให้นักเรียนได้ฟังนะคะหลายคนอาจจะมีความกังวลว่าเอ๊ะมาเรียนแล้วจบไปจะมีงานทำไหมแล้วระหว่างเรียนมีทุนการศึกษาไหมมีสิทธิประโยชน์อะไรไหมก็คงจะได้รับความรู้ไปเต็มอิ่มเลยทีเดียวนะคะใครที่พลาดที่ไม่ได้ติดตามชมนะคะหรือไม่ได้เข้ามาในวันที่เราเปิดบ้านเมื่อวันที่ ยี่สิบห้า มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ที่ผ่านมาติดตามได้ในเว็บไซต์แล้วก็เพจของเรานะคะเรายังมีคลิปที่เราบันทึกไว้หาให้ทุกท่านนะคะได้ติดตามค่ะนอกจากนั้นค่ะเรายังมีการบรรยายพิเศษนะคะในหัวข้อ The Cloud Craft Storytelling in Digital Life โดยคุณปวินพลถีระวงศ์และคุณช้างน้อยกุญชรณอยุธยาค่ะ คุณช้างน้อยเนี่ยนะคะเป็น co-founder เป็นผู้ก่อตั้งเลยค่ะ The Cloud Craft Storytelling in Digital Life เนี่ยนะคะ บริษัท The Cloud นะคะทุกคนก็คงรู้จักนะคะซึ่งคุณช้างน้อยก็ได้มาถ่ายทอดประสบการณ์แล้วก็ได้เล่าให้ฟังว่า มีเรื่องราวอย่างไรบ้างที่น่าสนใจค่ะเป็นเขาเรียกว่าเป็นสตาร์ทอัพที่ประสบความสำเร็จแล้วก็เป็นไอดอลของคนรุ่นใหม่นะคะก็วันนั้นน้องๆก็คงจะได้รับ ข้อมูลข่าวสารแล้วก็รับแรงบันดาลใจจากคุณช้างน้อยกุญชรณอยุธยาค่ะอันนี้ก็เป็นอีกหนึ่งกิจกรรมที่สำคัญในการเปิดบ้านของพวกเรานะคะ นอกจากนั้นค่ะเราก็ยังเปิดให้ หลักสูตรนะคะได้เล่าถึงรายละเอียดของการบริหารจัดการหลักสูตรการจัดการเรียนการสอนนะคะเรามีหลักสูตรต่างๆนานานะคะอยู่ในคณะเราเนี่ยมากมายทั้งหลักสูตรภาษาไทยหลักสูตรภาษาอังกฤษหลักสูตรนานาชาตินะคะเราก็เปิดทุกหลักสูตรในวันนั้นเลยค่ะทั้ง หลักสูตรปริญญาตรีนะคะทั้งภาคภาษาไทยนะคะภาคภาษาอังกฤษเนี่ยเราก็จะมี Tourism นะคะซึ่งสอนเป็นภาษาอังกฤษแล้วเรายังมีหลักสูตรใหม่ที่เปิดปีนี้คือบัญชีอินเตอร์นะคะอันนี้สอนเป็นภาษาอังกฤษแน่นอนนะคะเป็น International Program ด้วยแล้วส่วนหลักสูตรนะคะที่เพิ่งเปิดปีที่แล้วแล้วปีนี้ก็เป็นหลักสูตรที่ค่อนข้างมีคนสนใจเยอะก็คือ Digital Entrepreneur หรือหลักสูตรผู้ประกอบการดิจิทัลค่ะก็เปิดบ้านเช่นเดียวกันค่ะหลักสูตรอื่นๆนะคะที่เป็นหลักสูตรยาวนานที่คลาสสิกแล้วก็เป็นหลักสูตรที่ยังอยู่ในความนิยมนะคะไม่ว่าจะเป็นบริหารธุรกิจบัณฑิตสาขาการตลาดสาขาการจัดการการประกอบการพาณิชย์และนวัตกรรมสาขาการเงินนะคะและก็หลักสูตรบริหารธุรกิจบัณฑิตนะคะ สาขาการจัดการธุรกิจบริการและการจัดงานค่ะหรือ Hospitality and Event นะคะสี่หลักสูตรนี้ค่ะก็ยังอยู่ในความนิยมนะคะก็เปิดบ้านเช่นเดียวกันค่ะวันนั้นก็นักเรียนทุกคนนะคะก็ได้เต็มอิ่มกับการได้เรียนรู้ค่ะเกี่ยวกับหลักสูตรที่คณะบริหารธุรกิจและการบัญชีเราจัดเตรียมไว้เพื่อให้น้องๆนักเรียนได้เลือกนะคะที่ตรงใจที่ตรงกับความต้องการนะคะนอกจากนั้นก็ยังมีศิษย์เก่าค่ะจากทุกหลักสูตรเลยค่ะมาแชร์ประสบการณ์มาเล่าให้ฟังว่าเรียนแล้วเป็นอย่างไรเรียนแล้วไปทำงานอะไรบ้างประสบความสำเร็จอย่างไรนะคะค่ะก็เป็นการเปิดบ้านนะคะกิจกรรมที่เราจัดวันนั้นก็คงจะทำให้น้องๆนักเรียนค่ะได้เรียนรู้กับพวกเรานะคะแล้วก็ได้สนุกสนานกับ วงดนตรีของ KKBS Music Club นะคะซึ่งวันนั้นก็ได้มาจัดมินิคอนเสิร์ตด้วยค่ะนี่ก็เป็นกิจกรรมที่สำคัญอีกอันหนึ่งที่ผ่านไปแล้วนะคะใครที่สนใจค่ะพลาดโอกาสนี้หรือวันนั้นไม่ได้ติดตามตลอดวันนะคะอย่าลืมนะคะเรายังมี ช่องทางที่ทำให้เข้าถึงข้อมูลข่าวสารนะคะผ่านทางเว็บไซต์ของคณะแล้วก็ผ่านทางเพจของคณะด้วยค่ะ สำหรับข่าวต่อไปนะคะก็ต่อเนื่องจากการเปิดบ้านค่ะหลังจากเปิดบ้านแล้วนะคะเราก็มีการเตรียมการแล้วค่ะตอนนี้สำหรับการรับสมัครนะคะโค้งสุดท้ายค่ะ ที แคส ของปีหกห้านะคะรอบที่สองหรือรอบโควต้าภาคตะวันออกเฉียงเหนือนะคะ ใครที่ยังรีรีรอรออยู่นะคะอย่าลืมนะคะว่า หมดเขตวันที่แปดเมษายนนี้นะคะเพราะว่าจะมีการรับสมัครระหว่างวันที่สี่ถึงแปดเมษายนสองพันห้าร้อยหกสิบห้าค่ะสมัครให้เรียบร้อยตัดสินใจให้ดีนะคะสำหรับรอบที่สองนี้นะคะเราเปิดรับนักเรียนชั้นมัธยมศึกษาปีที่หกนะคะแล้วก็ผู้ที่จบปวชสามนะคะในโรงเรียนในภาคอีสานหรือนะคะในพื้นที่ภาคตะวันออกเฉียงเหนือของเรานี่แหละค่ะนะคะจำนวนสามร้อยเจ็ดสิบคนค่ะสำหรับคณะบริหารธุรกิจและการบัญชีนะคะอ่าและก็ถ้าต้องการทราบรายละเอียดต่างๆนะคะศึกษาระเบียบการได้ที่เว็บไซต์ admissions เติม s นะคะ admissions เติม s ดอท เค เค ยู ดอท เอ ซี ดอท ที เอช ค่ะ ใครที่สนใจนะคะ เรื่องของ KKBS แน่นอนที่สุดค่ะ สามารถเข้ามาดูรายละเอียดเพิ่มเติมได้ที่เว็บไซต์ของคณะเรานะคะ เรามีการรับหลักสูตรบัญชีบัณฑิตจำนวน เจ็ดสิบ คนค่ะ บัญชีบัณฑิตหลักสูตรนานาชาติรับเพียง สิบ คนเท่านั้นนะคะ หลักสูตรบริหารธุรกิจบัณฑิต วิชาเอกการเงินรับ หกสิบ คนค่ะ หลักสูตรบริหารธุรกิจบัณฑิต วิชาเอกการจัดการการประกอบการพาณิชย์และนวัตกรรมนะคะ รับ สี่สิบ คนนะคะ และก็หลักสูตรบริหารธุรกิจบัณฑิต วิชาเอกการตลาดรับ ห้าสิบ คนค่ะ รับไม่เท่ากันนะคะ ต้องไปดูว่าหลักสูตรไหนรับมากรับน้อยนะคะ หลักสูตรบริหารธุรกิจบัณฑิต วิชาเอกการจัดการธุรกิจบริการและการจัดงานรับ สามสิบ คนนะคะ หลักสูตรบริหารธุรกิจบัณฑิต สาขาวิชาการจัดการอุตสาหกรรมการท่องเที่ยวที่เรียนเป็นภาษาไทยค่ะ รับ สามสิบ คนเช่นเดียวกันค่ะ ส่วนหลักสูตรบริหารธุรกิจบัณฑิต สาขาวิชาการจัดการอุตสาหกรรมการท่องเที่ยวที่เรียนเป็นภาษาอังกฤษรับ ยี่สิบ คนค่ะ ใครที่สนใจใช้ภาษานะคะ เห็นไหมคะ มี ท่องเที่ยวนะคะ รับ ยี่สิบ ค่ะ และก็บัญชีอินเตอร์รับ สิบ นะคะ อ่า นี่คือสำหรับคนที่เรียน English Program มาแล้วใช้ภาษาอังกฤษได้ดี อย่าลืมนะคะ เป็นโอกาสของท่านแล้วค่ะ และหลักสูตรสุดท้ายค่ะ บริหารธุรกิจบัณฑิต สาขาวิชาผู้ประกอบการดิจิทัล รับทั้งหมด สี่สิบ คนค่ะ ดูให้ดีนะคะ เพราะว่าแต่ละหลักสูตรรับไม่เท่ากันค่ะ รวมเบ็ดเสร็จแล้วก็คือ สามร้อยเจ็ดสิบ คนค่ะ ก็ประชาสัมพันธ์ไปยังนักเรียนชั้นม หก และก็นักเรียนปวชสาม นะคะ สามารถสมัครได้ค่ะ ติดตามได้ที่ admissions dot k k u dot a c dot t h ค่ะ ค่ะ สำหรับอีกข่าวสารที่สำคัญค่ะ ขออนุญาตประชาสัมพันธ์นะคะ ไปยังผู้ที่สนใจที่จะเรียนโทเรียนเอกค่ะ ตอนนี้กำลังรับสมัครอยู่นะคะ เราจะรับสมัครผู้ที่สนใจที่จะศึกษาระดับบัณฑิตศึกษา หรือปริญญาโทปริญญาเอกค่ะ ในภาคต้น สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นะคะ เป็นรอบที่สองนะคะ เป็นรอบที่สอง รับสมัครตั้งแต่เดือนมีนาจนถึง สามสิบ เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ค่ะ ค่ะ สำหรับท่านที่อยากเรียนที่ KKBS นะคะ เพื่อเสริมสร้างความเป็นนักบริหารมืออาชีพนะคะ เพื่อเสริมสร้างความเป็นผู้ที่มีความพร้อมนะคะ ในการที่จะไปประกอบอาชีพ แล้วก็ไปบริหารจัดการธุรกิจนะคะ รวมทั้งทางด้านบัญชีด้วยนะคะ เรารับทั้งหมดตอนนี้ หนึ่งร้อยยี่สิบเจ็ด คนค่ะ อย่าลืมนะคะ เตรียมตัวให้พร้อมค่ะ เรียนโทเอกที่ KKBS นะคะ เพื่อให้มีอนาคตที่ดีค่ะ ปริญญาเอกก็รับนะคะ ปริญญาเอกเรารับ ยี่สิบ คนค่ะ ที่เหลือเป็นปริญญาโทค่ะ แต่ปริญญาเอกเรารับไปบางส่วนแล้วนะคะ ก็ถ้าใครจะเรียนปริญญาเอกต้องเตรียมตัวให้พร้อม เพราะว่ามีเรื่องของโครงการวิจัยที่จะต้องนำเสนอมาด้วยนะคะ ก็ขอให้อ่าน กำหนดการต่างๆ แล้วก็อ่านระเบียบการให้พร้อมนะคะ ให้ครอบคลุม เพราะว่าต้องมีการเตรียมตัวเยอะพอสมควรค่ะสำหรับผู้ที่สนใจที่จะเรียนในระดับปริญญาเอกที่ KKBS ค่ะ ส่วนระดับปริญญาโทก็มีหลายสาขาให้เลือกหลายวิชาเอกให้เลือกนะคะ ก็ขอให้เลือกวิชาเอกที่ชอบ วิชาเอกที่ใช่นะคะ เพื่อที่จะนำไปใช้ประกอบอาชีพได้ในอนาคตค่ะ พวกเรารอทุกท่านอยู่นะคะ ค่ะ ก็รับสมัครถึง สามสิบ เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ค่ะ นี่คือรอบที่สองนะคะ ถ้าผ่านรอบที่สองแล้วก็จะได้สบายใจค่ะ เพราะยังไม่แน่ใจว่า เอ๊ะ จะมีรอบที่สามไหมนะคะ ก็ขอให้ทุกท่านที่ตั้งใจมาเรียน รีบสมัครแล้วก็สอบเข้ามาได้ในรอบนี้ค่ะ พวกเรารอต้อนรับอยู่นะคะ ค่ะ สำหรับข่าวสารในเดือนมีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ก็ครบถ้วนแล้วนะคะ อาจจะไม่ได้เล่าทุกข่าวสารค่ะ เพราะว่าคณะเรากิจกรรมค่อนข้างจะเยอะนะคะ ก็ขออนุญาตนำเป็นไฮไลท์ แล้วก็เป็นข่าวสารที่มีความสำคัญและก็ต้องการจะเผยแพร่ให้ทุกท่านได้รับทราบนะคะ มาเล่าให้ทุกท่านได้รู้ไปพร้อมๆกันค่ะ เพราะว่าในเรื่องของการทำกิจกรรมต่างๆนะคะ เราก็มีความตั้งใจที่จะเผยแพร่และก็ต้องการที่จะให้ทุกท่านค่ะได้ประโยชน์สูงสุดค่ะสำหรับวันนี้ก็ขอบคุณทุกท่านนะคะ ที่ติดตามชมข่าวสารของคณะและก็ติดตามชมรายการ KKBS Dean's Talk ค่ะ เราพบกันเป็นประจำทุกเดือนนะคะ ก็หวังว่าทุกท่านจะติดตามและก็ให้การสนับสนุนรายการของเราต่อเนื่องไปเรื่อยๆค่ะ เรายังมีเรื่องราวดีๆอีกมากมายนะคะ ที่จะนำมาให้กับท่านผู้ชมได้รับทราบ และก็ถ้ามีข้อคิดเห็นนะคะ มีข้อแนะนำใดๆนะคะ ก็ติดต่อบอกมาได้เลย แจ้งมาได้เลยค่ะ ยินดีรับฟังและก็ยินดีที่จะปรับปรุงทุกข้อคิดเห็นนะคะ ขอบคุณล่วงหน้านะคะ สำหรับท่านที่จะเป็นแฟนตัวจริง เป็นแฟนคลับ ให้การสนับสนุนและก็ให้กำลังใจทีมงานพวกเราค่ะ สามารถติดตามได้ที่เว็บไซต์นะคะ เค เค บี เอส ดอท เค เค ยู ดอท เอ ซี ดอท ที เอช ค่ะ แล้วก็อย่าลืมนะคะ ต้องกดไลค์ให้พวกเราด้วย แล้วก็กด See First ค่ะ แจ้งเตือนทุกข่าวสารความเคลื่อนไหวของ KKBS ได้ที่ เฟซบุ๊ก ดอท คอม สแลช เค เค บี เอส เค เค ยู ค่ะ วันนี้ขอบพระคุณทุกท่านอีกครั้งหนึ่งค่ะ แล้วพบกันใหม่เดือนหน้านะคะ ขอให้ทุกท่านรักษาสุขภาพค่ะ ตอนนี้เข้าสู่ฤดูร้อนอย่างเป็นทางการแล้วนะคะ ค่ะ รักษาสุขภาพให้แข็งแรง แล้วก็ขอให้ปลอดภัยจากโควิด สิบเก้า ค่ะ พบกันใหม่เดือนหน้า สำหรับวันนี้ขอบพระคุณทุกท่านอีกครั้งหนึ่งและสวัสดีค่ะ